มาเบิ่งวิธีแต่งต้นชวนชมให้เป็นรากตะขาบ แล้วก็สิได้พุ่มชวนชมที่สวยงามเนาะ เอายอดบนยอดเดิมออกให้เบิด ให้แตกพร้อมๆ กันกับรากเนาะ หลังจากนั้นรากเดิมๆ เฮาก็เอาออก ได้ใช้มีดคมๆ เกรียนออก ปาดออกเนาะพี่น้อง ปาดออกให้สม่ำเสมอ หลังจากนั้นพลาสติกหรืออิหยังก็ได้แข็งๆ ตัดให้กลมๆ เอามาแปะบ่องที่เฮาปาดออกแล้วเนาะ เพราะรากมันก็สิออกด้านข้างเบิด หลังจากเฮาทาปูนขาวกันเชื้อราแล้ว ได้แล้วเฮาก็มากดลงดิน กดลงดิน เอามาปลูกที่ดิน กดด้านข้างให้แน่น รากก็สิออกด้านข้าง นี่คือตัวอย่างที่แต่งแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็สิได้รากตะขาบออกด้านข้างแบบนี้แบบสวยงามเนาะ เป็นรากชวนชมที่สวยงาม มาเบิ่งต้นใหญ่ อันนี้ต้นใหญ่ที่เฮาแต่งรากไปแล้วเนาะ รากก็สิออกมา นี่ตัวอย่างต้นน้อยๆ กำลังได้รากที่สวยสวยงามๆ ลองเฮ็ดลองเบิ่งเด้อ เอาเวลาว่างๆ เฮามาเฮ็ด เฮ็ดต้นชวนชมให้ได้ชวนชมรากสวยๆ